สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม BricsCAD วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน User Profile นะครับ การใช้งาน User Profile หมายความว่ายังไงก็คือสมมุติว่าเรามีคอมหนึ่งเครื่องเนี่ยแล้วเราต้องแบ่งกันใช้กับเพื่อนที่ทำงานด้วยนะครับแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของหน้าตาการทำงานต่างๆ ว่าเราคนนึงใช้อีกแบบหนึ่งคนนึงใช้อีกแบบหนึ่งยกตัวอย่างเช่น คนใช้ประจำอาจใช้ ribbon แล้วคนที่ต้องใช้ร่วมกันอาจจะต้องใช้คลาสสิกก็จะอาจจะต้องเสียเวลาในการปรับแต่งต่างๆ ในเรื่องของเมาส์เรื่องของหน้าตาการทำงาน User ตัว User Profile ตรงนี้ฮะช่วยเราตอบโจทย์ได้นะครับ อย่างแรกเลยอันนี้เรื่องของหน้าตาการทำงานก็จะเป็นแบบ ribbon ด้านบนนะฮะก็สังเกตเห็นว่าตัวเมาส์ต่างๆ cursor ต่างๆ อันนี้ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใช้งานเลยนะครับ เข้าไปที่ Tool ตรงนี้ฮะ User Profile นะครับ ผม create ขึ้นมาใหม่ ยกตัวอย่างเช่น ผมตั้งชื่อเลย อันนี้ของผมนะครับ อันนี้ผมก็เขียนไปอ่า test อะไรอย่างนี้นะครับผม กดโอเค เสร็จแล้วฮะ เรากดดับเบิลคลิกเลยนะครับ เพื่อ user profile ใช้งานมันนี่ฮะ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปยกตัวอย่างเช่นนี่ฮะ เส้นลายของเราเนี่ยฮะ เส้นแกน coordinate ของเราก็จะถูกเปลี่ยนไป เป็นเหมือนค่าเริ่มต้นของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะผม user profile นี้เป็นหน้าตาของผมแล้ว ผมไม่ใช้ grid นะครับ ผมอ่าอะไรอีกดี ก็ใช้เป็นแบบ toolbar แล้วกันนะครับ เป็นแบบคลาสสิกนะฮะอ่าอันนี้ก็คือหน้าตาของผมที่ผมใช้ประจำ พออีกท่านหนึ่งเข้ามานะครับ เขาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ปรับโหมดได้ก็คือ user profile เลยนะครับ แล้วดับเบิลคลิกไปที่ชื่อของเขาเองนะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อมาใช้งาน user profile เก่าที่เขาใช้งานอยู่นี่ฮะอ่ารวมไปถึงการลบนะครับ หรือการ import export เอาไปใช้อีกเครื่องหนึ่งก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะสมมุติว่าผมต้องการใช้ของผมเนี่ยเซตเป็น current ก็คือให้เปิดโปรแกรมเข้ามาใช้เป็นตัวนี้ตลอดเลยก็ได้นะครับ หรือ copy ออกมา delete ทิ้งไป ลบทิ้งไป รวมไปถึง export นี่ฮะเรา export ออกมาเราก็เซฟใส่แฟลชไดรฟ์เอาไปใช้เครื่องอื่นก็ได้นี่ฮะยกตัวอย่างเช่นผมวางอยู่ที่ desktop นี่ฮะกด save นะครับ สมมติว่าตัวนี้ผมลบทิ้งไปนะครับอ่าลบทิ้งไปเลยนะครับ และกรณีนี้สมมุติว่าเราต้องการโหลดมาใช้งานใหม่นะครับ เข้าไปที่เหมือนเดิมเลย user profile import เข้ามาใหม่นะครับ เลือกไปที่ของเราเลยนะฮะ gap arg นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งนี่ฮะ ก็ import เข้ามาแล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อใช้งานเลยนี่ฮะ อันนี้ก็วิธีการใช้งานนะฮะ user profile ครับผม ขอบคุณครับ